กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะอยู่วันนี้ก็มีข่าวสารเกมใหม่มาบอกอีกแล้วนะครับผม ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะข่าวสารเกมมันเยอะนะฮะ ก็จะเป็นเกมนะฮะ Tower of Fantasy นะฮะตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเปิดให้เราเล่นจริงแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้ คนที่ได้รับเลือกทดสอบนะฮะตั้งแต่แรกเนาะครั้งแรกอันนี้ครั้ง2นะอันนี้ทดสอบครั้งที่3แล้วนะฮะเป็นการทดสอบ ครั้งล่าสุดเลยนะฮะก็เป็นเกมแนว MMORPG นะฮะภาพสวยนะฮะก็ดูนะฮะ ผมก็ได้เอา teaser นะ gameplay เข้ามาให้ดูคร่าวๆนะฮะ ว่าเกมนี้มันกำลังจะเข้าไทยนะฮะเอ้ยน่าจะเข้าอันนี้ก่อนนะ <laughs> น่าจะเข้าเซิร์ฟไต้หวันก่อนนะไทยอีกนะฮะ ก็ภาพสวยนะฮะ เป็นแบบ MMORPG แบบแนวไซไฟหน่อยนะภาพดูดิ ภาพประมาณนี้เลยนะผมแบบน่าเล่นมากนะจะเปิดให้เล่นทั้ง iOS และ Android แล้วก็อิจฉาคนที่ได้ทดสอบด้วยนะฮะ เนี่ยคนที่ได้ทดสอบดูนะครับผมกราฟิกนะฮะอลังการมาก แบบภาพมันสวยนะฮะตัวละครมันสวยนะฮะ น้องๆไม่น้องแหละผมว่าแม่งพอๆกับ Genshin Impact เลยป่ะ นะฮะ แต่มันจะเป็นแนวแบบว่าออกแบบล้ำยุคหน่อยนะแบบศัตรูมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยผม อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ฉาก cutscene ต่างๆมากมายนะแต่ตอนเนี้ย เกมมันก็ เนี่ยมีหลายตัวละครนะมีหลายเวอร์ชันนะเอ้ยมีหลาย อาวุธอะไรเงี้ยแต่ตัวเกมมันก็รอนะฮะรอทดสอบอันนี้รอบที่3แล้วนะฮะที่ผมได้ข่าวมานะก็เอาข่าวมาบอกกันเนาะ เดี๋ยวจะเอาทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้วยล่วงหน้า ก็ทิ้งลงทะเบียนล่วงหน้าไปให้ด้วยนะในแถบๆก็เนี่ยฮะ ดูนะฮะภาพบรรยากาศนะฮะ ดูนะฮะฉากใหญ่ๆแบบนี้นะฮะไต่หอคอยขึ้นไปแบบนี้นะ อลังการมากนะเป็นเกมที่จะมา เป็นคู่แข่งของ Genshin Impact อีกแล้วนะ มันเนื้อเรื่องมันก็ไม่รู้จะดีไหมเนี่ยแต่ต้องลองดูตอนที่ แต่ว่าผมรู้สึกชอบตัวละครนะเนี่ย มันเป็นทรงไซไฟนะฮะ ภาพแบบทันสมัยมากดูชุดพระเอกนะ มันไม่ใช่ตัวละครเทพนิยายนะเป็นเนี่ย นะเหมือนโลกอนาคตนะฮะ แล้วฉากเฉิกนะก็คล้ายๆ Genshin เลยนะเนี่ย มันเหมือนกันเลยนะ แล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมจะเอาข่าวสารเกมมาแนะนำเนาะก็น่าเล่นโคตรๆเลยนะฮะ มีให้สร้างตัวละครนะมีตัวละครให้น่าจะมีกระชาด้วยนะ นี่ฮะดูวิธีการต่อสู้นะฮะ คอมโบนะฮะรวดเร็วทันใจแสงสีเสียงนี่ ถ้าคนอายุมากๆหน่อยนี่น่าต้องใส่แว่นดำดูนะฮะผมดูทรงแล้ว ต้องใส่แว่นดำเล่นเนี่ยถนอมสายตานะฮะจอคอมมันใกล้นะฮะ เอานะครับผมก็เป็นอีกเกมนึงนะ MMORPG ที่กำลังจะเข้ามาตอนนี้ก็Close Beta เนาะรอบที่ 3 แล้วก็ อย่าลืมมาดูนะฮะอย่าลืมมาเล่นนะฮะอย่าลืมติดตามข่าวสารนะฮะ ยังเล่นไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมันก็คงจะมาแล้วแหละนะฮะใครได้ทดสอบไปก็โชคดีไปนะฮะผมไม่ได้เลือกรับเลือกให้ทดสอบเนาะ ก็ลงทะเบียนอาจจะไม่ทันหรืออาจจะไม่ได้รับเลือกนะฮะ เนี่ยตัวละครหลากหลายนะมีทั้งดาบมีทั้งขวานมีทั้ง เคียวนะทั้งหมัดนะทั้งโอ้โหปืนนะครบหมดนะดูดิไล่ล่าบอสอย่างนี้พร้อมกัน3คนได้ด้วยเหรอ อันนี้น่าจะเป็นการไล่ล่าบอสเนาะ นี่ ปาร์ตี้มาล่าบอสนะดูทรงแล้วเนี่ยนะ นะฮะก็ยังไงฝากเกมนี้ไปด้วยติดตามกันด้วยนะฮะเกมมันน่าเล่นน่าสนุกนะภาพอย่างสวยนะน่าลองมาก ใครที่ชอบสาย MMORPG ไม่ควรพลาด Open World แบบนี้นะฮะ นี่พาเพื่อนไปล่าบอสนะฮะ น่าเล่นมากเนี่ยยังไงก็ฝากนะฮะ จากช่องผมด้วยนะแล้วก็ ฝากติดตามนะฮะเกมนี้ด้วยเนี่ยเผื่อจะมาเล่นด้วยกันนะอนาคต ได้ทดลองทดสอบเนาะ ก็อยู่ในช่วงทดลองนะฮะ closed beta อยู่เท่าที่3ก็ ไว้เจอกันใหม่กับเกมนี้เดี๋ยวจะมีข่าวสารเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะเอาทิ้งลิงก์นะฮะ ทิ้งลิงก์ทิ้งไว้ให้นะในการลงทะเบียนล่วงหน้านะฮะอย่างนี้ก็ ฝากช่อง mtogame ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเกมแบบนี้ที่เอามาลงให้นะแล้วก็ กด Subscribe นะกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะ mtogame ก็จะมีข่าวสารเกมนะเกมใหม่ๆมากมายนะ มานำเสนอให้เรื่อยๆนะฮะ วันนี้ก็ขอบคุณครับที่ชมคลิปนะฮะก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็เอาข่าวสารมาบอกเพียงเท่านี้นะฮะติดตามได้เรื่อยๆผมจะมาบอกเรื่อยๆว่ามัน Open Beta ยังเปิดหรือยังเนี่ยเร็วๆนี้แน่นอนนะเจอกันใหม่นะฮะคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ